โอ้วันนี้นะน้องนิกกี้มาที่วัดให้อาหารปลาอีกแล้ว แต่วันนี้มีแมวเยอะเลย มีเจ้าแมวเยอะเลย น้องนิกกี้มาดูเจ้าแมวเร็ว นี่
ปลาก็อยู่
นี่อันนี้สีเหลือง ตัวสีเหลืองนี่
ปลาดูสีชมพู
นี่สีชมพูนี่ก็มี
นะคะไปดูตามสีชมพู
ไหนอะ โอ้ทำไมเจ้าสีชมพูมันเข้าไปอยู่ข้างในอะ
อะไรอ่ะ แม่มาโดนอ่านแล้ว แม่
หืม
จะไปดูเต่า
ไหน โอ้นี่ไงเต่าเหรอ โอ้วันนี้น้ำเยอะเลย วันนี้เจ้าเต่าอยู่ในน้ำเลย เสียงเขาจุดประทัดกัน กลัวปะ
แม่ดูข้าวสารอยู่ในน้ำแม่ดูตัวตัวเล็กมาก
เออ นี่เขาโผล่หัวขึ้นมาหายใจนะเนี่ย
ไหนอะ
ยังไงเขาโผล่หัวขึ้นมาหายใจเนี่ย ดูดูตัวนู้นเดิน
มาตัวเล็ก
ไหน
นู่น
โอ้
มาตัวหนูว่ายนะเห็นไหม โอ้หัว
เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารให้เต่ากันดีกว่าปะ
ไปให้อาหารปลากัน
ให้อาหารอาหารปลาหมดอะสิ เราต้องไปให้อาหารเต่าก่อน เนี่ย เหลืออาหารเต่าอย่างเดียวเลย อืม
เอานมด้วยเปล่า
เอากล้วย เอากล้วยไหมนิกกี้ เอากล้วยให้เต่าไหม โอเค นี่น้องนิกกี้ได้กล้วยแล้ว ให้ตัวไหนดีนะ อืม อันนี้นึกช่วยจับหน่อย
ให้นะ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อน เออ
อืม ให้เต่าตัวไหน กี้ให้เต่าตัวไหนดี นู่นน่ะ ตัวนู้นน่ะ ถึงปะ อุ้ย
มันไม่ถึงนะ
จับไม้ยืดไปอีกสิ จับ เออ
ไหม
เออ
นิกกี้จับไม้ยาวๆนะครับ
นี่กี้ตัวนี้ตัวนี้
เอา
ตัวนี้กินไหม
ยิงลูก ยิงลูก
เอาเอาหล่นไปแล้ว เอาหล่นไปแล้ว ดูตัวนั้นดิ ตัวนั้นคอยืดยาวมากเลยอ่ะนั่นอ่ะ เห็นปะ
จับยาวๆขึ้นเลย
ไหนตัวไหนตัวไหนตัวนี้เหรอ กินเปล่าวะ
โอ้ยหล่นไปแล้ว
อ้าว หล่นอดกินเลย เต่าอดกินเลยอ่ะ อุ้ยตัวเล็กจิ๋ว นู่น กินไหม เออ
โอ้ตัวนี้มารอแกตัวนี้มารอแก นี่ไง ไอ้มาจิ้มตรงนี้เนี่ย อ่าอันนี้
<laughs> อ่ะ จิ้มให้ตัวไหน นี่เนี่ยตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย เนี่ยตัวนี้นิกกี้ มาตรงนี้มั่งไหมเนี่ย ตรงเนี้ย
เออตรงเนี้ยตรงเนี้ยไม่มีเลยตรงเนี้ยไม่มีมาครับมาเดินดีๆเออตรงเนี้ยไม่มีเลยเออ
อืม
เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ยเออเออ เออเอาเดี๋ยวยื่นไปไกลๆอ่ะ
อืม นี่นี่ตัวเนี้ยตัวใกล้ๆเนี่ย
เออเออ
เออ นี่นี่ตัวนี้มันมันจะเดินมากินแล้วนั่นน่ะ เนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวนี้อ่ะ
เนี่ยเนี่ยมันจะเดินมากินแล้ว
อ้าว โอ้
อุ้ย
อ้าว โอ้
อุ้ยอุ้ยตัวนี้ก็จะแย่ง ตัวนี้ก็จะแย่งกินหิว ตัวนี้ก็หิว
อ่ะกี้กี้ตัวนี้หิวอ่ะ เอาให้ก็ให้เขาจิกกี้ทำอย่างนี้ไม่ได้ครับจิกกี้ต้องยาวๆครับเออเขาจะไม่เขาจะกินไม่ทัน อ๋อเขาไปแย่งกินเขาดันไปกินข้างล่างแล้ว
อ้าว มัน มันหดหัวไปแล้วอ่ะ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันเงยหน้ามาเอาตัวนี้เอา เอาตัวนี้ตัวนี้ด้วยอืมเอาไหม ไม่เอาตัวนี้อยากกินไหม ตัวนี้ไม่อยากกินเอาตัวนี้อยากอยากกินไหม ตัวนี้ก็ไม่อยากกิน
<laughs>
เอาตัวนี้อยากกินไหม ก็ไม่อยากกินถ้าเขาไม่อยากกินอ้าปาก
นู่นนู่นตัวนู้นนี่
ด้วยนู่นชัวคอ เออเออตัวนี้ชอบอื
อืม
ม จิ้มกลางไม่ได้จิ้มกลางแล้วมันหลุด อ่ะครับครับครับเดี๋ยวดูซิตัวไหนมันชูคอมันอยาก อ่ะอ่ะอ่ะครับ
ตัวไหนมันอยากกินนะนี่อู้ตัวนี้ชูคอสูงมากเลยเนี่ย
มันกินหลายครั้งแล้วเนี่ย ข้าวจิ้มตรงกลางแล้วหลุด
ดูดูตัวนั้นว่ายมาแล้วนะ
อ่ะนิกกี้จะให้ตัวไหนครับอ่ะจับเร็ว อืม
ตัวนี้กินไหมโอ้ยตัวนี้ก็กินเออ หนูชอบเต่าไหมไหนร้องเพลงเต่าให้ฟังหน่อย อืม อุ้ยเสียงอะไรอีกแล้วเสียงจุดประทัดอีกแล้ว อืมเสียงพลุจุดประทัด อุ้ยอุ้ยตัวนี้มันขึ้นมาเหรอ
ข้างล่างนี่ข้างล่างนี่ครับ
มันไม่กิน
เขากินน่ะ
อืม ไม่ดูตัวเล็กตัวเล็กมันเดินไปไหนน่ะฮะ ตัวเล็กจะเดินไปไหนตัวเล็กจิ๋วเลยลูกเต่า ไปป้อนให้ทางนี้ไหมเนี่ยทางนี้ก็มีนะ
แต่ว่าหัวทิ่ม
ไหน ไหน
แต่วันหัวทิ่มลงไปในนาของเพื่อนมัน
อ๋อนู้นน่ะทางนู้นน่ะทางข้างๆนู้นน่ะ เราไปให้เดินไปให้ข้างๆนู้นไหม พาไปดูไปดูข้างๆนู้นปะ เนี่ยข้างๆเนี้ยก็มีนะ ในบ่อทรายอ่ะเต่ามันขึ้นมาอยู่ตรงบ่อทราย ใช่ นี่ไงตรงนี้แหละโอ้ นี่ยังไงเห็นไหมมีด้วย กินเปล่า อืมตัวนี้เขาไม่ไม่กินหรออ๋อไม่หนอนนอนกันหมดเลย
เขานอนเขาขึ้นมานอนแล้ว
ดูสินี่ไงนี่ไงตัวเนี้ยเนี่ยข้างๆเนี่ย
ไหน
นี่นี่นี่มาตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยเยอะมาก
ไม่มันเขาไม่กินแล้วเขานอนไปตรงนู้นเยอะมากกว่าแล้ว
อืมเจ้าเต่า เจ้าเต่า เจ้าเต่าหนูดูลูกเต่านอนตรงนี้ดิน้องๆดูเขานอนกันอยู่เต็มเลยนะเนี่ยเห็นไหม แม่ถ่ายให้ดูนะ นี่อืมเขานอนโอ้นู่นนู่นมาดูตัวนู้นสิตัวนู้นจะเดินไปไหน นี่ไงเห็นไหมน้องเห็นไหม นู่น ตัวนู้นเขาจะเดินไปไหนเนี่ย เออไหนไหนไหน อ๋อลูกมันเหรออ่ะลูกมันลูกมันกินไหมล่ะลูกมันปากเล็กไง ลูกมันปากเล็กอ่ะ
เอาไหมนี่เอาไหม อันนี้กี้จับเลย กินไหม
กินไหม
เขาอิ่มแล้วเขาอิ่มแล้วเขาก็ไม่กิน
นี่เอาตัวนี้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 
กินไหม
กินไหม
เออ
เออ
เขากิน
เอาตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ตรงนี้คน
ดูน้องนิกกี้ไปไปให้ตรงนู้นนะตรงนู้นรอกินเยอะมากเลยตรงนู้นเต่ารอกินเยอะเลย อืมตรงนี้ก็รอเยอะนะ นู่นอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนู้นก็เยอะ
นะคะ
ตัวใหญ่นี้ล่ะอุ้ยตัวใหญ่นี้กินไหม
นะคะแม่ตัวน้องมันออกหัว้แดงนะแม่ตัวตัวเล็กตัวนั้น
โอ หืม
แม่ตัวตัวแดงแดงสิ
ตัวนั้นเขาไม่กินอ่ะ เอาดูตัวนี้อ่ะตัวนี้เอา กินไหมครับ ตัวใหญ่นี่ไหมครับอ้ำ
อืม <laughs> โอ้ชอบไหม ชอบเลย เดี๋ยวอาหารปลากำลังมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้ให้อาหารปลาแล้ว อืมโอ้ตัวนั้นแย่งตัวนั้นแย่ง ตัวนั้นแย่ง
นะคะ
ครับลูก
เขาก็เคยเดินลงไปในอ่างปลา
ไม่ใช่ อะ
อ้าว อ่าเต็มหมดแล้ว
อ่า โอ้เจ้าเต่าได้กินอาหารอิ่มแล้วเดี๋ยวต่อไปให้อาหารปลาคาร์ฟเนาะโอเคไหมกี้พาเพื่อนไปดูเต่าใต้ต้นไม้หน่อยได้ไหมโอเคไปเลย
มันตื่นแล้วนะแม่
ไหนอันไหนนะ
นู่น
โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูตัวนั้นดิทำไมมันอ้าปากกำงับแบบนั้นน่ะ
ทำไมมันป่าเยอะแบบนั้น
เพราะเออใช่มันกินอะไรมาทำไมปากมันเลอะเป็นสีขาวอะเพื่อนเพื่อนเห็นเปล่า น้องกี้รู้ไหมกินอะไรมา
ก็ตัวตัวเล็กสิ
ไหนตัวเล็กอุ้ยนั่นไก่ไข่ อุ้ยไข่มันจริงด้วย นี่ น้องๆไข่เต่า อุ้ยไข่เต่าจริงด้วยเนี่ย
ไม่ใช่มันมันออกไข่ มันมันมาออกไข่ได้ไงอ่ะ
โอ้ เอาก็มันออกไข่ได้ไงจะได้เป็นลูกเต่าไง โอ้โหย
นะคะนะคะตัวตัว
ไข่เต่าจริงนะ
แม่ดูตัวนั้นมันตื่นแล้ว
ใช่อุ้ยนี่ไข่เต่าจริงนะเนี่ยใช่หรือเปล่า
ใช่
ใช่นะน่าจะใช่นะเนี่ย
แม่หนูล้างมือก่อนนะ
โอ้ยไข่เต่าจริงด้วยอ่ะ
แม่หนูล้างล้างมือ
ได้ครับอ่ะเดี๋ยวน้องนิกกี้ไปล้างมือ
ที่
อืม นี่ที่ล้างมือ ที่ล้างมืออยู่ตรงเต่าเลยนะเนี่ย ที่ล้างมืออยู่ใกล้เต่าเลยเดี๋ยวเราล้างมือ โอเค อืม โอเคล้างมือเสร็จแล้วลงมาเลยกระโดดเข้าบ่อเต่าเลยไหม
ไม่
กระโดดเข้าบ่อเต่าไปเลย
ไม่ชอบ
<laughs> ไม่ชอบเหรอลูก อืมไปเก็บไข่เต่าได้ไหม เราไปเก็บไข่เต่าได้ปะ
ไม่ได้ตัวเราไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมโอ้ยทำไมมีไข่ด้วยจริงๆนะเนี่ย โอ้ยแล้วมันจะแตกไหมเนี่ยถ้าเต่าเต่ามันทับไข่อะไข่แตกได้นะเนี่ย
ตัวนั้นมันเดินมาหาหนูแล้ว
อุ้ยอุ้ยตัวนั้นมันเดินมาหาน้องนิกกี้เหรอโอ้มันยืดคอยาว ยืดคอยาวอ่ะ
เหมือนแม่
อ๋อแม่รู้แล้วตัวนั้นมันกินกล้วยไงปากมันก็เลยเลอะกล้วย เนี่ยเพราะว่าเขาเอากล้วยให้มันกินเนี่ยเห็นไหม
มันก็เลยปากเหรอ
ใช่มันก็เลยปากเลอะกล้วย
ทำไมมันคลอดลูกได้อ่ะ
อืม ทำไมนะ
ทำไมมันคลอดลูกได้ อ่ะ
มันคลอดลูกได้ก็จะได้กลายเป็นเต่าตัวน้อยๆไงครับ
อุ๊ยอุ๊ย ไปดูตัวนั้นดิตัวนั้นมันจะเดินมาหาแม่แล้ว
อืม อืม
แม่ตัวนั้นมันจะเดินมาหาแม่แล้ว
อืม
แม่ดูตัวนั้นสิ
โอ้ตัวนั้นกำลังจะลงน้ำแล้ว
ทำไมมันไม่หล่นล่ะครับ ทำไมมันไม่กล้าโดนล่ะครับ
ทำไมมันไม่หมอมันไม่กล้าลงเหรอมันกลัวน้ำเย็นหรือเปล่า เอา bye bye เจ้าเต่าก่อน
เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาครับก่อนนะ
bye bye เดี๋ยวทำไมนะ
เดี๋ยวไปให้อาหารปลาครับก่อน
เออเดี๋ยวมามาให้อาหารเจ้าเต่าใหม่นะ
NickyNan Channel